ไอ้เก่ง ไอ้เก่ง ไอ้เก่ง
ว่าไง
อ่ะสวัสดีพี่เอารถมาให้เล่นสงกรานต์
โอ้
เต็มที่เลยพี่จะนอนจะคว่ำจะหงายจะโยนโยนทิ้งอะไรได้เลยพี่ขับเป็นบ้านรุ่นนี้ ปกติพี่เคยขับปะ
เฮ้ยได้อยู่เคย
บิ๊กบิ๊กบิ๊กไบค์ไอ้บิ๊กไบค์ช็อปเอามาให้ผมขับไงเอามาให้ถลุงเนี่ยสติกเกอร์มีบอกอยู่บิ๊กไบค์ช็อปไม่ได้โปรโมทร้านอะไรมันนะแต่แบบ
อ๋อ
จะมาล้มจะมาคว่ำแบบนอนหงายถ้าคลิปนี้คนดูเป็นล้านนี่อย่าผมเอาไปลงทุ่งนาเลย อะไรมันแค่ประมาณสอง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 แสนกว่าบาทเองโช้คหน้าโช้คหน้าเป็นของก๊อป
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
ก๊อปทั้งคันคันนี้ ขี่เป็นไหมเคยขี่ปะ
โอ้แจ๋วเลย ไม่เคยว่ะ
ใช่เหรอ
ขี่ฮาร์เลย์
ให้ผมสอนขี่ปะ ให้ผมสอนสิเออเราเวลาขี่พี่ก็จับงี้ปุ๊บแล้วพี่อย่างงี้ใช่ปะ
อ่า อ่า
ปุ๊บอย่างงี้
อืม
แล้วก็เปลี่ยนเกียร์รุ่นนี้ไม่ต้องไม่ต้องบีบคลัตช์ก็ได้บีบคลัตช์แค่เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวเกียร์สองสามสี่ห้าหกพี่งัดขึ้นอย่างเดียวเลย
อ่า อ่า อ่า
ตบลงพี่ก็ใช้คลัตช์เพราะรุ่นนี้มันมีแต่ shift ขึ้นอย่างเดียวหรือ shift ลงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
ไอ้ดีเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
เออ
เอาพี่เข้าใจใช่ป่ะเคยเคยเคยนะเอาลองลองนั่งดู เฮ้ยมันก็นั่งรถเป็นเหมือนกันนี่หว่าพี่
เออ
ปกติพี่ขี่ฮาร์เลย์ใช่ป่ะ
อืม
เป็นไงสมอ smooth อะไรดีป่ะ ความรู้สึก
มันเมื่อยว่ะ
เมื่อยป่ะ
อืม
ปกติพี่ชอบอะไรฮาร์เลย์เหรอหรือไง
อืม
ได้อยู่ป่ะ เอาไว้ขี่เล่นสงกรานต์ไงได้ป่ะเอาป่ะ
เออน่าจะได้อยู่อ่ะ ไว้ไว้ไว้แอบเมีย
ได้เหรอ
เออไว้แอบเมียไปรับสาว
เอาไว้เล่นสงกรานต์ พี่จะเอาไปพังหรือพี่เอาไปทิ้งกลางถนนหรือว่าพี่เอาไปล้มไปอะไรผมไม่ว่าเลย
เฮ้ยได้หมดเลยเหรอ
รถมันคันละแสนกว่าบาท
เนี่ยเหรอ
ใช่
เออ
รถก็เหมือนเศษเหล็กมันไม่ใช่รถเรารถเขาเอามาให้ขับให้มาให้ลอง
อื
รถก็เหมือนรถ
ม
รถของเขาก็เหมือนรถของเรารถคันละแสนกว่าบาทพี่เนี่ยอะไรแม่งเนี่ยโช้คหน้าแม่งแค่สองแสนเองเนี่ย หน้ามันถูกปั๊มปั๊มแค่หมื่นกว่าบาท ของก๊อปทั้งคันพี่อย่าไปซีเรียสมาเลยรุ่นเนี้ย จะนอนเหมือนจักรยานก็ได้พลิกเหมือนจักรยานก็ได้เดี๋ยวรอคนดูเยอะก่อนเนี่ย พี่ชอบป่ะ
ได้อยู่
พี่เอาไปเล่นสงกรานต์เลย
ไอ้จอยชอบเดี๋ยว
ชอบเหรอเมียพี่ยังไม่ตื่นเหรอหรือไง
อืมยังไม่ตื่นหลับอยู่
นอนอยู่เหรอ นอนอยู่เหรอ
อืม
แล้วปลาหมึกเป็นไงพี่เดี๋ยวนี้ขายดีอยู่ป่ะ
ดีถ่ายได้
ขายดีเหรอขายดีอะไรพี่เห็นตำรวจลงอยู่แล้วหน้าเนี้ยก่อนหน้านี้
อืม
อ๋อไม่ได้ลงเหรอ เอาละไม่ไม่คุยอะไรมากมายเอามาให้พี่เล่นไปสงกรานต์
อืม โอเคแล้วกลับไงแท็กซี่เหรอ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งแท็กซี่กลับก็ทิ้งไว้เนี่ย
โอเค
พี่ก็ขับไปเลยนะพี่จะขับไปทำอะไรก็แล้วแต่พี่เลย
แล้วกุญแจเลย
กุญแจอยู่นี่ไง เนี่ย
กุญแจเนี่ยอ๋ออยู่ข้างนี้เหรอ
สตาร์ทเป็นเปล่าเคยขับป่ะถามจริงพี่เคยขับเปล่า
ไม่เคย เออ
สตาร์ทก็ติดเลย กดสตาร์ทก็ติดเลย
เหรอ
กดดิกดเป็นไหมเนี่ยอ๋อนี่ไงไม่ได้เปิด off run ได้ปะ พันสองแสนกว่าบาท สองแสนกว่าบาทรวมทั้งคันทั้งของแต่งอะไรละสองแสนกว่าบาท
โอ้ร้อนจังวะ
ร้อนนะ
เออจอดไว้นี่แหละ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลับบ้านนะพี่
กลับบ้านดี
พี่